สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเด่นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี ห้า เป็นตัวมั่นใจสุดเด่นสุดตัวที่ห้า เราจะมาปิดท้ายค่ำคืนวันนี้ด้วยเกมระหว่างเลเวอร์คูเซ่นกับโวล์ฟสบวร์ก ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสอบพูดูแฮนดิแคป เลเวอร์คูเซ่นกับโวล์ฟสบวร์ก ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แข่งขันกันตอนตีหนึ่งครึ่ง เลเวอร์คูเซ่นจะมาต่อราคาลูกครึ่งลบสิบ แน่นอนเลเวอร์คูเซ่นมันใหญ่กว่าดีกว่าเหนือกว่าโวล์ฟสบวร์กทุกสิ่งอย่าง ลงเล่นในบ้านความเป็นจ่าฝูงขุมกำลังก็กลับมาใช้ผู้เล่นชุดใหญ่หลังที่ใช้สำรองลงเล่นกับ คาราบักและเกือบเอาตัวไม่รอด นะเสมอ สองสอง สุดท้าย ช่วงครึ่งหลังต้องปล่อยตัวผู้เล่นแกนหลักลงไปกู้สถานการณ์ ก็เกือบไป เกือบไป แน่นอนล่ะพวกเขาคาดหวังในเกมบอลลีกมากกว่าในเกมบอลถ้วย นะเน้นในเกมลีกมากกว่าในยูโรปาลีกแน่นอนเพราะกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ลีก โดยที่มีคู่แข่งอย่างบาเยิร์นมิวนิกตามต้อยต้อยต้อยเป็นอันดับที่สอง นะกดดัน กดดันอยู่เหมือนกันเพราะว่าล่าสุดเลยบาเยิร์นเขาก็คืนฟอร์มโหด นะครับแต่ก็ยังมีระยะห่างอยู่เยอะ วันนี้มองตามฟอร์มตามตามเนื้อผ้าแล้วเลเวอร์คูเซ่นก็น่าจะ เอาชนะโวล์ฟสบวร์กได้แหละ เพราะว่าโหฟอร์มในบ้านโคตรโหดจริงๆไม่ใช่ในบ้านหรอกในบ้านนอกบ้านก็โคตรโหด เพียงแต่นอกบ้านเนี่ยไป rotation ทีมเยอะก็เลยทำได้แค่ ไล่ตามตีเสมอคาราบักเท่านั้นเอง แต่โดยทรงรวมแล้วก็ยังดีอ่ะ คือถ้ามองยังไงอ่ะเชื่อว่าวันนี้ทุกคนก็มองไปที่เลเวอร์คูเซ่นแหละ แหมบาเยิร์นบาเยิร์นเมื่อคืนชนะด้วยวันนี้เลเวอร์คูเซ่นก็ต้องขยับหนี นะโวล์ฟสบวร์กก็ไม่ใช่ทีมคู่แข่งที่ดูดีอะไรเลย ฟอร์มการเล่นทุกหลังไม่แทบไม่ชนะใคร มีแต่แพ้กับเสมอ ดูยังไงก็สู้ไม่ได้ออกมาเยือนด้วย ดูไงก็สู้ไม่ได้ วันนี้ถือว่าเลเวอร์คูเซ่นก็มีกระแสการลงทุนที่แรงทีมหนึ่งเลยแม้ราคาจะแพงลูกครึ่ง แต่โดยส่วนตัวแล้วมีความรู้สึกว่าราคาลูกครึ่งนี่เป็นราคาปกติของเลเวอร์คูเซ่นอยู่แล้ว นะก็ลุ้นแค่ว่าจะชนะขาดหรือไม่ขาดเท่านั้นแหละ แต่เอาละเกมคู่นี้มันมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูข้อมูลพื้นฐาน ตั้งแต่อันดับและคะแนนในตารางผลงานการลงทุนการเจอเจอกัน ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย บทสรุปสุดท้ายบอลโอเคจะเลือกทางไหน ไล่แรกเริ่มจากตารางลีก อย่างที่บอกครับเลเวอร์คูเซ่นเป็นจ่าฝูง มี หกสิบสี่ คะแนน โอกาสที่จะคว้าแชมป์ลีกมีมากมายก่ายกอง แต่ก็ประมาทไม่ได้ พวกเขายังคงต้องพยายามรักษามาตรฐาน รักษาระยะห่างจากบาเยิร์นมิวนิกให้ห่างเข้าไว้ให้ไกลเข้าไว้ นะ ฟอร์มการเล่นจะต้องไม่แผ่ว ไม่ drop นะครับ ไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่ง มาเบียดมาตีคู่มาเหนื่อยในช่วงโค้งสุดท้าย นี่คือเลเวอร์คูเซ่นจ่าฝูง ที่วันนี้จะกลับมาใช้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนเดิม หลังที่ rotation ทีมอย่างที่บอกครับ rotation ทีมเล่น ในยูโรป้าในเกมบุกเยือนคาราบัก อย่างที่บอกว่าเกือบเอาตัวไม่รอด คู่แข่งล่ะ หัวบวก โอ้โห จะเอาอะไรไปสู้ อยู่อันดับที่สิบสามมียี่สิบห้าคะแนน เป็นทีมในกลุ่มโซนท้ายตาราง ยังไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่หรอก ก็คงต้องพยายามดิ้นรน นะ เอาให้ชัวร์ เอาให้แน่ เอาไว้ เข้าไว้ หัวบวก ดูทรงแล้วยังไงเกมนี้ก็ไม่รอด มองยังไงเกมนี้ก็โดนแน่นอนนะสำหรับหัวบวกอ่ะ แค่ดับและคะแนนในตารางก็ต่างกันลิบลับเหลือเกินพระเจ้าบอกคุณเอ้ย ผลงานน่ะ หนักเลย ผลงานห้าเกมหลังสุดของเลเวอร์คูเซ่นยังดูดีแล้วครับ ชนะสี่เสมอหนึ่ง นะ จ่าฝูงผลงานก็ต้องประมาณนี้แหละยอดเยี่ยม แต่ ใครจะเชื่อ จ่าฝูงของตาราง ผลงานโคตรดูดีชนะคู่แข่งบ่อยมาก สี่ต่อหนึ่งเกม ดูยังไงการลงทุนมันก็ต้องมีกำไร ในราคาลูกครึ่งที่เลเวอร์คูเซ่นต่อเป็นประจำ ต่อไฮเนเพลก็ลูกครึ่ง ต่อไม้ก็ลูกครึ่ง ต่อโคโลนก็ลูกครึ่ง แต่ปรากฏว่าสรุปแล้วการลงทุนกำไรเป็นสองเกม ขาดทุนเป็นสามเกม กำไรเกมหนึ่งคือชนะบาเยิร์น กำไรเกมหนึ่งก็คือชนะโคโลน แต่ที่เหลือขาดทุนทั้งหมดแพ้ราคาทั้งหมด หักลบกลบหนี้แล้วยืนแดนลบแม่งซะอย่างนั้น โอ้โห แฟนๆโคตรเซ็งเลยนะ ขาประจำและขาจรตามเลเวอร์คูเซ่นในบทสรุปขาดทุนครับ ไม่ยืนแดนบวกอย่างที่คิดอย่างที่หวังครับ ทั้งที่ตามจ่าฝูง ฟอร์มดีฟอร์มฮอตเกมรุกโคตรดุ แต่มันดุแต่มันก็โดนเหมือนกันนะ การลงทุนมันก็เลยไม่มีกำไรขาดทุนซะงั้น แต่ถึงกระนั้นโมบวกเองมันจะไหวแล้ว ถ้าเกมหลังสุดไม่ชนะเลย เสมอสามแพ้สอง สองเกมที่แพ้การแพ้ยูเนียนเบอร์ลินหนึ่งศูนย์และแพ้สตุ๊ตการ์ทสามสอง เกมที่เสมอก็เสมอดอร์ทมุนด์แฟรงก์เฟิร์ต ฮอฟเฟนไฮม์ ก็จะว่าไปแล้วเจองานใหญ่จริงๆก็แค่สตุ๊ตการ์ทกับดอร์ทมุนด์แต่เกมนี้เจอกับเลเวอร์คูเซ่นมันเหนือไปกว่านั้นอีกนะ ไหวเลอร์โวล์ฟสบวก การลงทุนก็ตามสภาพครับ กำไรเกมครึ่ง ขาดทุนสองเกมครึ่ง ทางลบกบหนี้แล้วก็ยืนแดนลบ ขาดทุน ขาดทุนเหมือนเลเวอร์คูเซ่นเลย แต่ฟอร์มการเล่นผิดกันเยอะ เลเวอร์คูเซ่นฟอร์มการเล่นยังดูดี ยังชนะแบบ เห็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเนื้อเป็นหนัง ส่วนโวล์ฟสบวกนี่ก็เสมอ ไม่ชนะเลยเสมอสามแพ้สอง ดูตามทรงยังไงเลเวอร์คูเซ่นก็ดีกว่า อันดับและคะแนนก็ดีกว่า แต่การเจอเจอกันมันเป็นที่น่าสังเกตครับ การเจอเจอกันเนี่ยผมยกเอาสิบเกมเลยนะ มันเป็นไปได้ยังไง แต่มันเป็นไปแล้วสิบเกมเนี่ย มีเกมที่เลเวอร์คูเซ่นอ่ะลงเล่นในบ้านถึงสี่เกม แต่ไม่เคยเอาชนะโวล์ฟสบวกได้เลย มีแต่เสมอกับแพ้ สี่เกมนะลงเล่นในบ้าน ไม่ชนะเลย เช่นเดียวกันโวล์ฟสบวกลงเล่นในบ้าน สิบเกมเนี่ย เลเวอร์คูเซ่นลงเล่นไปแล้ว ลงเล่นไปสี่ใช่ไหมโวล์ฟสบวกลงเล่นไปหก ก็ไม่เคยเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นได้เลย ไม่เสมอก็แพ้ กลายเป็นว่าไอ้เกมคู่นี้ไม่ประหลาด ทีมที่ลงเล่นในบ้านไม่สามารถเอาชนะทีมเยือนได้เลย โวล์ฟสบวกหกเกมในบ้านไม่ชนะเลเวอร์ มีแต่แพ้กันเสมอ เลเวอร์คูเซ่นสี่เกมในบ้านก็ไม่เคยชนะโวล์ฟสบวก มีแต่เสมอกับแพ้ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ มันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่เกมสองเกมนะ แต่มันย้อนหลังไปสิบครั้งหลังสุด ที่ทั้งคู่ต่างสลับการเป็นความความเป็นเจ้าบ้าน แต่ไม่เคยเอาชนะคู่แข่งเกมเยือนได้เลย ทีมเยือนได้เลย แล้ววันนี้มันจะฉายหนังม้วนไหนวะเนี่ย จะฉายหนังม้วนที่เลเวอร์คูเซ่นลงเล่นในบ้านและฟอร์มโหดชนะคู่แข่งเป็นกอบเป็นกำ หรือจะฉายหนังตามสถิติการเจอกันที่เจ้าบ้านเอาชนะทีมเยือนไม่ได้ และมันจะฉายเลเวอร์คูเซ่นถ้าฉายแบบเจ้าบ้านชนะ แล้วมันจะชนะขาดไหม นะวัวห่วงแม้จะห่วยเหลือเกิน แต่วันนี้จะแพ้น้อยได้หรือเปล่า โอ้โห กลายเป็นว่าไอ้ข้อมูลพื้นฐาน ส่องไปส่องมาเฮ้ยเริ่มก้ำกึ่ง เริ่มมีความน่าคิดน่าน่าวิตกกังวลอยู่ไม่น้อย ดูไม่ง่ายซะแล้วสิ ดูไม่น่าเชื่อเลยเวอร์คูเซ่นมากมายก่ายกองอย่างที่ควรจะเป็นแล้วสิ ถึงจะลงเล่นในบ้านก็ตามทีเถอะ ถึงจะกลับมาใช้ขุมกำลังชุดใหญ่ก็ตามทีเถอะ ตัวพูตัวแฮนดิแคปมันไปกันใหญ่แล้วมั้ง เจ้าทั้งห้ารายวันนี้ มันยังไง อีกแล้ว ในราคาพูไม่เลือกเลเวอร์คูเซ่น ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่น ปรับราคาลดลงสี่ต่อหนึ่งในช่องเสมอ ขยับช่องทีมเยือนสามขึ้นสองลง กลายเป็นว่าวันนี้เอาที่เห็นแบบชัดๆเลยคือห้าเจ้าไม่กลัวเลเวอร์คูเซ่นเลยในเกมนี้ เป็นไปได้เหรอไม่กลัวเลเวอร์คูเซ่นที่จะชนะ แต่ดูแล้วกลับไปมองโอกาสเสมอ สี่ต่อหนึ่ง ค่อนข้างน่าคิดนะ พูมันจะขนาดนี้เลยเหรอ แต่แฮนดิแคปในราคาลูกครึ่ง เจ้าสี่ต่อหนึ่งก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และสี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือนบอลรอง กลายเป็นว่าทั้งพูและแฮนดิแคปวันนี้เลือกถือหางบอลรองบวกบวก มองว่าไม่เสมอ มองว่าไม่แพ้ราคา เอาไงดีเพื่อนๆ มองโอเคนั่งมองไอ้เกมคู่นี้ เสียเวลาในการมองมาเนี่ย เป็นชั่วโมงละ จะตัดสินใจตามพูตามแฮนดิแคปก็โคตรหวั่นใจ จะตัดสินใจตามใจตัวเอง ก็หวาดเสียวว่าเลเวอร์คูเซ่นมันจะมาแล้วมันมาไม่ครบหรือเปล่า จะชนะหรือเปล่ายังไม่รู้ และจะชนะและจะชนะขาดหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ อ่ะ วันนี้ขอเชื่อข้อมูลเหมือนเดิม ในเมื่อเราตามพูตามแฮนดิแคปนี้เขามาอย่างนี้เราก็อยู่กับเขา เมื่อพูมองโอกาสเสมอไม่กลัวเจ้าบ้าน เมื่อแฮนดิแคปมองบอลรองไม่กลัวบอลต่อ เมื่อตัวข้อมูลพื้นฐาน มันมี การจัดการที่แปลกประหลาด เจ้าบ้านไม่ไม่สามารถชนะทีมเยือนได้ เอาสิว่ามา บอลโอเคกัดฟัน สวนรองวัวบวก เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ห้า ใน อี พี ห้า ประจำค่ำคืนวันนี้ มันจะเป็นอะไรไป ในเมื่อทุกวันที่ผ่านมา แม้ มันจะไม่ได้บวกเยอะ แต่ก็บวกมาค่อนข้างต่อเนื่องอยู่ ถ้าจะเอาทุนตรงนั้น มา support ความบาดเจ็บในวันอาทิตย์นี้ ก็น่าสนใจ ใครเชื่อก็ตาม ใครไม่เชื่อก็สวนนะครับ เอานี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเพื่อนๆเลย แต่บอลโอเคเรื่องที่จะสวนรองวัวบวก เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวนะ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สี่ ก็รบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ